อันนี้ปลาสลิด
เนี่ยเลยปลาสลิด
อุ้ยให้แกยายๆทั้งนั้นเลยนะ
ปลาปลาปลาสลิดปลาสลิด
วางไว้ตรงหน้ายายๆ
หินเนี่ยลงได้ไหมเนี่ย
เอาลงได้ได้เอาลงลงเลย ว้าย ไว้ไม่ก็มาเอา
เจ๊เจ๊ เจ๊พร เจ๊พร
ตามตาม
ข้ามมาเอาไอ้นั่นที่ปัดปัดมาให้หน่อยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออนั่นแหละไอ้ที่ปัดปัดอ่ะไอ้นั่นแหละ ถุงกระสอบอ่ะ อ่ะถุงกระสอบอ่ะนะ
ตัดไม่ได้
อ่ะ
น่าทำคิดถึงกินได้เยอะเลย
เออโอ้โห
กินค็อกเทลเราอะไม่ยังมาก
ห้าสิบคนกินได้เลยเนี่ยแกงจืดเนี่ย
เขา เอาเขาไม่มีนี่เหรอไม่มี ที่ทัพพีเหรอ
นี่เลย
เอาเหรอ
นั่นแหละค่ะช้อนนั่นแหละ
ย้อนนั้นเลยลูก เธอเอาปลาสลิดไหมเที่ยง
เนี่ย คนอื่นเขาก็เป็นแอดมินให้ได้
ไม่มีเลย
ไม่ โอ้ยระวังระวัง
ไม่เลยเพราะมันไม่มีก็เลยต้อง
เอาเล่นไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้แล้วลูกไม่ต้องปักแล้ว
ทำ ไหนแค่นี้แค่นี้ก็เสร็จแล้ว
เนี่ยปัด ปัดไปครับ
ดูครับ
ไม่ต้องปัดแล้ว
เหนือผมไม่ใช่เหรอ
เอาให้ขอบคุณขอบคุณครับแล้วหาเอาก้างออกให้เพื่อนด้วย เนี่ยคนที่เขาแบบคนรักกันนะก้างของแม่
จ้างเอาไว้กินเอง
ขอบคุณค่ะ
วันนี้มากินข้าวป่าเอ้ยไม่ใช่ดิมากินข้าวน้ำตกใช่ไหมไม่ใช่ข้าวป่านะ
เออหัวร้านไหลแล้ว
ไม่ได้ไลฟ์ครับทำคลิป
แล้วก็หัวล้าน กินนั้น มาลาบ
ไม่เข้าไปนั่งข้างบนนะ
ค็อกเทลค็อกเทล
ไม่ไม่ หัวฝั่งบุฟเฟ่บุฟเฟ่
กลัวเดี๋ยวขึ้นลงไปทำไง
ไม่เราจะไม่นั่ง
ไม่น่าจะพังนะ
ไม่เราจะไม่นั่งตรงนั้น
อ๋อ
อันนี้อันนี้ก็อันนี้ก็มี
ก็คือ ตักใครตักมันแล้วก็นั่งใครนั่งมันใช่ไหม
แล้วก็
อ๋อ
ใส่ไปเลย นี่แล้วก็ซดน้ำ ถ้าไม่มีน้ำก็เอาน้ำตกใส่ลงไปหน่อย ใช่ไหมครับ เดี๋ยวล้างมือก่อน
น้ำเย็นเย็น
บอกแล้ว
ล้างหน้าล้างตาได้เลย
น้ำเย็น
โอ้โห ยายรู้แล้วเดี๋ยวยายมานั่งตรงนี้ปลาเพียบเลย
โอ้ โดนมาแล้วโดนมาแล้ว
เออ
ไอ้นี้โดนไปแล้ว
ปลาเพียบเลย
ไอ้ปลามันตอด
โอ้ย
น้ำเย็นดิ
โอเค
เอาเลยเอาเลย
ชอบน้ำเย็น
ตามสบาย
เดี๋ยวยายนั่งตรงนี้เลยเนี่ยโอ้รับรองได้ หายเมื่อย
เอาเรื่องให้ช่วย อ่ะแล้วเธอไม่กินนะ
กินสิ
ไม่นั่งหรอก
เฮ้ยระวังมดนะตรงเนี้ย มดมดมดมันตีตัดตูดเราเด้อ นั่งโขดหินสิ หรือไม่ก็ต้องฝั่งโน้นฝั่งโน้น
ขึ้นไป
เดี๋ยวต้องเครื่อง
แล้วเราไม่ได้เอายาฉีดมดมาเลย แล้วเรามาลุยเรามาลุยบ้านเขาอะใช่ไหม
ไม่ต้องจีนะเธอ
อ่า
ยาฉีด
ไม่หวาน
ว่า
เดี๋ยวจะฆ่า
ไม่ยานั่นไงยาฉีดยุงไงมันสามารถฉีดมดได้
มาหาเขายังจะมาฆ่าเขาอีก
อุ้ยหมูหมูหมูทอดอร่อยมาก
ไม่ได้ฆ่าวิ่งตาม
หมดเราก็ไม่ล้างเลย
ล้างหมดล้างก่อน
น้ำเย็นใหญ่ๆอร่อย
ล้างหมดแล้วของเลย
อะไรเนี่ยน้ำใหญ่ๆก็กินที่อร่อย
เก็บแล้วลงเล่นน้ำเรารู้แล้วเดี๋ยวกันกินไป
เอาจริงๆจริง โอ้มีหมูทอดด้วยเหรอ
เพราะว่าน่ารักน้องก็จับให้เลยนะคะ
นี่แหละ
อ่า
อืม เนาะ หวานจริง
ลุงลุงพลฉันไม่ไม่เคยอยากมานะ
ไม่อยู่ไหน
โอ้ยมันอยู่ที่น่านเลย บอกเขาจะมาเรากลับแล้ว
รู้สึกว่าอะไร
อะไรคือ เพราะผมบอกให้เขาว่าอย่าทำกับข้าวเผ็ดนะให้ทำกับข้าว
เราไม่ได้กินเดี๋ยวเขาเราไม่ได้
ก็ไม่ได้กินนะครับ
ต้องหาอะไรกระโดดมาหนึ่งหนึ่งลูก
เออ หาลูกโดดมาแก้มเอาเอง เจ๊พรน่าจะบังกล้องนะ
ขอลืม
เดี๋ยวดูก่อนมีใครบังกล้องเห็นไหม เออไม่เป็นไรไม่มีละ นี่เจ๊พรน่ะบังอยู่คนเดียวตัวเล็กกว่าเพื่อนบังกล้องอีก
แสดงว่าต้องจับจับตูดไม่ได้นะคะ จับจับตูดดูจับ
มีได้ไหม
ออกเลยนะ จับตรงตรงบางกล้องหน่อย
ก็จับดูตรง
เรา
เอาไหม อ๋อ
เขาถามว่าตูดใคร
เห็นทำแล้ว
อืมใช่
เป็น
สวย
ประตูเลย
ตูดใครมันทำไมแห้งจังอย่างเงี้ย
สวย
แล้วอีกตูดหนึ่งนะมันใหญ่จังวะ
อันนี้โตโก
อุ้ยคนทำกับข้าวอร่อยมากเลยนะหมูทอดก็ทำอร่อยจัง
พูดถึงเขามีฝีมือนะ
ใครทำอ่ะ
ข้าวต้มก็อร่อย
ตั้งให้หน่อย
ไม่
พี่สาว
น้อง มีน้องกับมี ก็อันนี้แหละกลุ่มแม่บ้านเขาจัดเขาแบ่งกันไงเขาแบ่งงานกัน
อืม
เขาแบ่งงานกันเตรียมที่วัดด้วยแล้วก็อันนี้ด้วย แล้วตอนเย็นนี่เขามีสวดด้วยนะตอนเย็นน่ะเขามีสวดอ่า
เขาเริ่มกี่โมงอ่ะ
เขาเรียกว่าสวด
พระเหรอพี่
ผมไม่แน่ใจอ่ะเพราะว่าพิธียกช่อฟ้าเนี่ยมันมันเป็นพิธีที่เขาต้องทำให้ถูกต้องตามมันนี่เลยไง
แล้วก็ไปซื้อคนทำเขาเป็นคนนั้นน่ะบวงสรวง
ใช่ครับ อืมอืม
เพราะว่าสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาล
ใช่ครับ
บอกกล่าว
เราเคยอยู่ชั้นไหนอ่ะ
เขาก็สวดกันวันนี้วันพรุ่งนี้อีกเงี้ย
อยู่ชั้นพื้นดินเนี่ย
คืนนี้อีก เขาถามว่าเราไปร่วมไหมเราบอกว่าเออทำไปเลยครับเพราะพิธีเรา คือเราเราเราที่เรามาคือเราเน้นมากฐินไงแล้วก็ปล่อยเขาไปเดี๋ยวเราจะเบื่อกันเพราะเราจะไม่รู้ว่าเขาทำอะไรบ้างไง พิธีทางเหนือกับพิธีทางทางทางภาคกลางมันไม่เหมือนกันใช่ป่ะ
อืมใช่
ทางเหนือก็มีผูกแขนไง
ได้นะ
ทางเหนือพิธีเยอะพิธีเยอะมาก
เราอะไร
บ้านพี่สาวเจ้เชียงใหม่
เป็นดีกว่า
บ้านแฟนเขาอะ
ก็
พิธีเยอะ
อย่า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 นั่งหอยนะตัวเองต้องกินอย่าง ซูซ่า
ตรงเขาก๋วยเตี๋ยว
เอาค่อยๆเคี้ยวกินอย่างซูซ่าซูซ่า แค่นั้นอีกนะน้องทุเรียนก็ ว่าอะไร
อยากจะหมดอายุ
สักสิบปี ก็สิบปี
กินอิ่มแล้วก็ไม่ได้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอา
ก็เรียน เรียนแล้ว
ข้าวก็ร้อนๆนะคะ
ข้าวสิบปี
ข้าวร้อนๆนะคะข้าว
แล้วพอโดนน้ำไหลน้ำเลย
ร้อนๆนะคะ
หมูทอดอร่อยมากหรอก
คือทางน้ำไหม
ไม่ครับมันเป็น อันนี้
แต่นั่นลืมลิ้นอ่ะ
หมูทอดก็อร่อยนะคะ
น้ำเดียวไว้ลงด้วย
มากินใหม่
ไม่ค่ะเรามาไปกิน
โอ้โหคุณยายป้อมหมดจานที่สองแล้วนะคะเนี่ย ใส่ไฟนี่เลยนะคะบรรยากาศได้เลยนะคะเนี่ย ปากถ้ำพอดีเลยนะคะปากถ้ำอร่อยนะคะ
อร่อยค่ะ
นั่นไงเห็นไหมเรามีความคอนเฟิร์มนะคะ เขานั่งคนละมุมนะคะ
อร่อย
นั่งกันคนละมุม
ถ้าเป็นเด็กมีบ้านอยู่ใกล้ๆเกิดนะ
ดูร้านดูร้าน
มาบ่อย
ไปไหมไหน อะไรวะ
เราไม่เข้าไปบ้าน ไม่บอกเขาไม่เข้า
นั่นแหละเหมาไปเลยทีเดียว
ตลาด ตลาดที่เครื่องเคียงแม่เขาซื้อที่ไหน
อะไร
อืม
ไม่ได้กิน
ไม่ดูดี ดับ
เอ้ยยายถามคุณเชียงเขาซื้อที่ไหน
ฮะ
ยายก็ถามคุณเชียงซื้อที่ไหน
อะไรนะยาย
เรื่องอ่ะเขาซื้อที่ไหน
คุณเชียง คุณเชียงคุณเชียง
คุณเชียงเหรอ
ยายถูกใจอีกแล้ว
ยายคุณยายรสชาติ
เอาเหรอ ไม่แน่ใจต้องไปถามเขาครับผมเพราะว่าผมไม่รู้เรื่องเลย
น่าจะซื้อตลาดเนี่ย
ค่ะเก็บไว้ที่ตอนนี้อะไร
จะได้ซื้อ
ทางนี้เวลาเขาซื้อของส่วนมากจะเป็นของกลุ่มแม่บ้าน
ไม่ได้ถ้ามีกลุ่มแม่บ้านขายจะได้ซื้อไง
ใช่ครับ ก็น่าจะเป็นของกลุ่มแม่บ้านเดี๋ยวเราไปถามน้องเขาว่าเขาซื้อกันยังไงครับผม
เขามีขายจะซื้อ
มีขายครับผม
เราก็จะรู้หมดได้
ห้าบาท
น่าไข่แดงไข่แดงอร่อย เคยเล่นด้วยเคยเล่นมุกด้วย
นี่นะถ้าไป
ดูดูบรรยากาศนะคะ
น้ำตกใหญ่นะจะสวยมากมันจะตกลงมาจากข้างบนเลย
ปากถ้ำนะคะคุณ
อันนี้อันนี้มันเป็นแค่ เขาเรียกว่า
หาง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 
ว่าน่าจะยังใหญ่
ภาษาภาษาทางเหนือเขาเรียกว่าวัง
ทุกคนชั้นถึงเราขึ้นดูได้นะคะ
แต่ภาษาภาคกลางเขาเรียกอะไรเป็นบ่อน้ำใหญ่ๆอะไรเงี้ย
ขึ้นดูได้นะคะว่า
เออ
แค่นี้ก็พอแล้ว
อืมนะคะแล้วก็มาบังกล้องคุณคุณเต๋อ
อันเนี้ย
ทางเหนือเขาเรียกว่าวัง อันนี้เขาเรียกวังเขียว
มันหล่นเลย
แต่ภาษาถ้าภาษาทางทางภาคกลางไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไร
เรียกเรียกควร หรือไม่ก็เพื่อเขา จ๋า อะไรน่าจะมี
คือเขาก็อร่อยนะเนี่ย
แบบว่า
คือของอร่อย
เจ๊พร เจ๊พรอยากได้คลิปสวยๆแล้วเจ๊พรต้องนั่งตรงนั้นแล้วให้ปลาตอด แล้วป้าเจ๊พรจะได้คลิป
ไม่ใช่ยังไม่ได้
เราถ่ายเรียบร้อยละปลามาเป็นฝูง
ไปวางติดตาม โลสามสิบโลบาท ห้านาที
สมัยผมเป็นเด็กนะผมมาตกปลาอยู่นี่แหละ ปลาตัวใหญ่ๆอ่ะ
ไอ้ตัวนี้ขึ้นเนี่ย
ไม่ปลาเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
น่าไง
แต่เป็นเด็กอ่ะมาตกปลาที่นี่ ไม่ผิดหวังใช่ไหมที่ตัดสินใจมาเที่ยวด้วยเจ๊พร <laughs> นี่ถ้าได้ขึ้นข้างบนจะสวยกว่านี้อีกนะจะบอกให้ <laughs>
อ่า
เสียอย่างเดียวเน็ตมันน้อยเน็ตมันไม่มีอ่ะ
จะได้มีความสุข
เจ๊เล็ก
จ๋า
ตูดเจ๊เล็กอะเต็มจอเลย
สูตรใหญ่
เอาจริงๆเดี๋ยวผมปล่อยคลิปแล้วเจ๊เล็กมาดูแล้วกัน
สูตรใหญ่
ถ้าเขามีคนสอบถามช่วยตอบด้วยนะคะเพราะเขาไม่รู้จักหน้าดิฉันค่ะ คุณพูดไปเขาก็ไม่รู้ค่ะ
หรือว่าจะแจ้งไว้ก่อน อันนี้ตูดดิฉันนะคะ อะไรแจ้งไว้ก่อนไหม
ตูดแล้วก็เอาหน้า เอาหน้าให้เขาดูด้วยเนี่ยตูดคนนี้
อ่า พอเจ้าของตูดหน้าตาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ของตูดสวยมาก
แต่ไม่ต้องโชว์สูตรเจ๊พรนะ เขารู้แล้ว
ตอนนี้อภัสดากำลังอิจฉาอยู่ยาย ส่งรูปให้อภัสดาดูแล้วกำลังอิจฉาอยู่ กำลังอิจฉายายอยู่
แค่น้ำครึ่งชั่วโมงยังตะคริวกิน รู้สึกไง
นั่นเหรอ แดดรอบ แล้วกลับมา เย็น
เย็น
เดี๋ยวก็ลง
แต่ว่าฤดูฝนเนี่ยมาไม่ได้เลยนะเพราะน้ำมันเยอะมากเลยนะ น้ำป่า น้ำป่านี่น่ากลัวที่สุดเลยนะที่นี่นะ
อันตรายเนาะ
ไปเยี่ยวอ่ะ
ยกขวดไปร้อยแล้วเขียนไว้กิน นั่นน่ะ
ว่าเป็นแบบว่าขวดเอามา
แต่ออกมา เดี๋ยวมัน
น้ำเย็น
ใช่ กินนี่ ใช่ ของน้า
แล้วก็ เอาเอามีดมาฉีกค่ะ
นี่เอา ใช้มีดนี้
มีดเอามา
เ
นี่นี่ เรื่องอะไร
ใช่
เออ
สี่โลอ่ะ
ข้าวไม่ได้เอามา
มันอยู่มันอยู่กระเป๋า
ก็เอากินนี่แหละ
ที่ว่าคุณแล้วป้าเขาวันนั้น
แล้วน้ำเย็น
เดี๋ยวหนูใส่กา เอาไหมก็ใส่กา ก็จะ
แต่ถ้าถ้าโต๊ะโน้นไม่พังเนาะ โต๊ะโน้นไม่พังเนี่ยนั่งตรงนั้นเนี่ยบรรยากาศกินข้าวเนาะเออสวยมากเลยอ่ะ
สวยเลย
แสดงว่าอร่อยเนี่ยเจ๊พรกินเยอะมากเลย
น้ำอยู่แล้วเหรอ กินแล้วเดี๋ยวจะตามกิน
เอาเจ๊พร เจ๊พรกินเยอะมากเลยนะ
แต่อร่อย
สงสัยมารอบนี้น้ำหนักขึ้นแน่เลย
แต่อร่อย คุณยายค่ะ เรื่องคุณเชียงอร่อย
โอ้โหได้โอ้โห
อิสระคุณเชียงอร่อย
ติดต่อสอบถาม
อิสระเอาคุณเชียงไปเลย อร่อย
เหรอ ไหนลองชิมได้
ยายจะซื้อปลาเนี่ยผมก็มีขาย สั่งเขาไม่ซื้อเลย
อืม นี่อร่อยเหรอ
มันได้รสชาติหวานหวาน
เอาจริงๆผมไม่กินกุนเชียงอ่ะผมชอบมันมัน
เออ
เดี๋ยวพักผ่อนก่อนเดี๋ยวสักครู่ ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวเราจะให้ปลาตอดกัน
จ๋า
เอาเอาข้าวโรยดิแล้วก็ให้ปลามันตอด
อือหือ
ไม่ต้องเลยขาลงไปมันก็มาแล้วเล็กเดียว
ไม่อะ มันอิ่ม ไม่มันอิ่มแล้วมันไม่ตอดนะ
ทำไมยังไม่ตอด
มันอิ่มแล้วอ่ะ
ว้า ปลามีเป็นพัน
อ่าใช่
มันอิ่มแล้วมันไม่ตอดนี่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 เนี่ย โอ้ยมาเป็นหมื่น
ให้ปลาตอด ระวังระวังพี่ติ๋วจับ อ่า
ไปแล้ว นี่ก็ใจกล้าจริงเลย
ใช่
น้าเนี่ย
ขยับมาทางนี้ยายขยับมาทางขวา ขยับมาทางขวาเออขยับมาอีก
รู้สึก
ให้เปียกไปเลยไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวน่าจะพบเห็นแล้วนะ
ให้เปียกไปเลยอืม
แล้วก็ดูดิ เอ้าเออมันผ่อนยังไงจ๊ะ
อ่า
อยากจะรู้
พอได้ที่แล้วก็เดี๋ยวรอรอปลามาหนุดปลามาแล้ว ปลามันกำลังมา โห ยาย ตัวใหญ่มันจะเสียวเลยนะ <laughs> ไอตัวเล็กไม่เท่าไหร่นะยายแต่ตัวใหญ่นี่มัน <laughs> มี ยายดูดีๆมันกำลัง
ตัวใหญ่
มันกำลังจะมา
ตัวใหญ่มันจะระแวงเราอ่ะตัวใหญ่มันจะระแวง
มันจะกลัวเราอะเนาะ
เออเราต้องนิ่งๆเราต้องนิ่งๆ
ตอนไม่อยู่ มันจะเข้า
อ่ะลุ้นแล้วครับลุ้นแล้วครับ
ความผมหล่นตกน้ำไปไหนไม่รู้ครับ
เอา งานงอก
หาตามไม้
โอ้โห มายังมายังมายัง ยายกระดุกกระดิกหน่อยยาย
ไม่กระดุกไม่ไม่กระดุก
ดุกดิก ดุกดิกดุกดิกเท้าหน่อย ถอดรองเท้าดีกว่าไหม ยายถอดรองเท้าดีกว่า นั่นแหละ
กระดุกกระดิกกระหลิกกระเดปลา
เออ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  เออถอดรองเท้าหน่อยเออ เออ เออวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาแล้วมาแล้ว
ไหน
ห้อยห้อยไว้ห้อยห้อยไว้ มาแล้วเว้ย
เอาต่อแล้วเว้ย
อย่าแหว่งนะ
โอ้ยต่อแล้วเว้ย
อย่าแหว่งนะ
มันตัวใหญ่มันจะแหว่งเหรอ อุ้ยตอดเยอะนะเนี่ย
ไม่แหว่งไม่แหว่ง
ตอดเยอะดีนะ ถ่ายรูปได้ไหมเนี่ย
ได้เอ้ยผมกำลังถ่ายอยู่เนี่ย
เออไปใกล้ๆดิ
เป็นไงรู้สึกเป็นไงเจ๊กจีไหม
เออมันตึก มันตึกกระตึกดิ
ผีเสื้อมันกินตรงนั้นน่าจะมีอะไรเค็มๆนะ
เออ
กินใหญ่เลย
เออมีผีเสื้อด้วยสวย
เฮ้ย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 
อ่ามีผีเสื้อด้วยครับ ผีเสื้อ
ยักษ์กะจี
จักรจี
เอาแล้วเว้ย เออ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผ้าพัดเห็นนะยายเอ้ย
เนี่ยเนี่ยโอ้มันตอดตึ๊บ กับกับ
ยายต้องกระดิกเท้าด้วยยาย ดิกเท้าด้วยเออมันจ่ายนั่น พอพอมันเห็นอะไรเคลื่อนไหวแหละ เอาแล้วเอาแล้ว
หิว
เนี่ยยายยายเคยมาฟิตสปาแบบธรรมชาติอย่างนี้ไหม นะ
ไปใต้
เออใต้ก็มี
แต่แต่แต่ไม่มีปลา
อ๋อเหรอ
เป็นน้ำตก
อ๋อแต่ไม่มี ไม่มีฟิตสปาใช่ไหม
เออไม่มีปลา
อ๋อ
ตกที่การอ่ะอุ้ยตัวเท่านี้อ่ะปลาลอยเต็มเลย
มันมันจะมาไม่กล้าให้มันกัดนะดิอย่างนั้นนะเดี๋ยว
อ๋อ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ไม่กัดหรอกตัวเล็กอ่ะตัวเล็กมันจะตอด
แหวงนะ
เออเนี่ยมันตอดอยู่ที่กับกับกับ อุ้ยอุ้ย
โอ้ มันจะตอดเอาเนื้อเนื้อเยื่อของเราอะครับที่มันเป็นขุยขุยที่มันที่มันตายแล้วอะมันจะมาตอดออก
เออเนี่ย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 มันตอดตรงนิ้วโป้งอ่ะ
เออ
ปลาเล็บขบ
แต่ว่าถ้าเป็นแผลไม่ได้นะเก็บเลยนะผมเคยนะ
เออถ้าเป็นแผลเจ็บ
เออเป็นแผลแล้วมัน
อันนี้ไม่เป็น
มันกินตรงสะเก็ดอะเจ็บเลยอะ
มันมันจะกัดเราเหมือนเหมือนเรา เวลาทำเล็บแล้วเขาตัดหนังอ่ะ
อ๋อ
ยังไม่เจอตัวใหญ่
เฮ้ย
แต่ใหญ่ไม่มาใกล้
ดูตรงนั้นเลยดูตรงนั้นดิ
เอา
ยายกระดิกนิ้วหน่อยยายกระดิกนิ้วหน่อย
อยู่ข้างหลังพี่
เออ โอ้ตัวใหญ่อยู่ข้างหลังนี่
เหรอ
ก็น่าจะได้กินอาหาร
มันกลัวคนมันกลัวคน ก็ตะกี้เอาข้าวให้มันไง ข้าวเหลืออะไรให้มัน
ตัวใหญ่กลัวคนแต่ตัวเล็กมันมา
เออมันก็กลัวคนอยู่
นี่มันมาเป็นฝูงเลย
โอ้โหยายยายดูดิดูตัวใหญ่ๆอยู่นู้นหน่อยเห็นปะเห็นปะตรงนั้นแหละตรงหน้ายายนั่นแหละนั่นแหละ
นะ
อยู่แถวนี้ขี่มอไซค์มาแช่อยู่ทั้งวันได้เลย
เออนั่นไงนั่นไง
เออ
เออถ้ามีมอเตอร์ไซค์นะไม่ต้องเดิน
มันร้อนนะเนี่ย ยอดเลยนะ
อยู่ได้ทั้งวันไม่เย็นดี
โอ้โหเป็นไปเล่นในน้ำตกกันเลย
หนาวมึงอะหนาว
แต่วันนี้ไม่มีวัยรุ่นมานะปกตินี่วัยรุ่นนี่มาโดดน้ำกันเนี่ย
เคยเคยไปใต้อะแล้วก็ไปเล่นเนี่ยเล่นน้ำตกอะ
ไปบ้านเพื่อนเหรอ
ไม่ใช่หรอกไปเที่ยว ตอนนั้นไป ไปนครไปกระบี่ไป
โอ้โห
ถ้าไประนองต้องไปแช่น้ำน้ำพุร้อนระนอง
เออน้ำพุร้อนแช่ขาประจำ
ทางเหนือก็เยอะนะ ไปทางเชียงรายทางโน้นอ่ะ แม่ขจานเหรอไอ้ที่อ่ะ
เดี๋ยวนี้ตัวพ่อนะร้อนมากเลยอ่ะต้มไข่ได้ ตัวพ่อตัวแม่น้ำพุที่ระนอง
ตรงที่เขาให้เราแช่เขาเอาน้ำน้ำเย็นเปิดใส่ด้วย
แล้วก็ตรงพื้นเห็นไหมเขาทำเวลา ไปนอนไอ้นี่ได้เลยอ่ะมันร้อน
นอนยางนะ
ยาย เออยายยายไปนอนเนี่ยเขาทำอะไรข้างล่างไม่รู้
นอนยาง
ถ้าหน้าหนาวนะดีเลย
น้ำใสใส
นี่ไงอิสระมันตอดเนี่ยเนี่ย
<laughs>
นี่มันมีน้ำทั้งปีไหมพี่
เนี่ยมันตอด
แล้วยายไม่จักกะจีเหรอ
ไม่จัก
อ้าวเหรอ
มันดีเลยจิ๊กจิ๊กจิ๊ก
ตอดเบาที่นี่เนาะ
เออ
บางที่ตอดแรงนะ
เออ
น่าจะปลาคนละสายพันธุ์
ใช่อันนี้
ที่นี่มันตอดเบาๆเอง
อันอันนี้ไม่ไม่มีอะไรที่จักรจีเนี่ยเนี่ย
บางที่นี่ตึ๊ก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 
ตึกตึกย่ามาเจ็บนะ แต่นี่มันก็เรื่องของมันไปเรื่อย นี่ไงเข้ามาเต็มเลย
อะไรเจ๊เล็ก
นักข่าวค่ะ
เอา
นักข่าว
อ๋อเป็นแม่บ้าน
ชาวบ้านค่ะ
อ๋อเป็นแม่บ้านแม่เรือนเลย <coughs>
เอาเอาเอา
อืมตอนนี้ยายกำลังฟินนะฮะ ยายยายป้อมพลังมดกำลังฟินนะครับตอนนี้ โอ้โห
น้ำเย็นมากเลย
ยายเขาเขาเขาถามว่ายายจะเอ่อ ทางเหนือเวลาไอเนี่ยเขาเขาเขาจะ สวดให้อ่ะยาย
อืม
ยายจะให้เขาสวดไหม สวดแล้วก็ว่าอุทิศไปให้ใครให้ใครอะไรเงี้ย
ได้ทำได้หมดเลย
ยายจะให้เขาสวดไหม ถ้าเขาสวดยายต้องจดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจดมาว่าจะให้อุทิศให้ใครอะไรยังไง
อ๋อเหรอ
ครับผมเพราะว่าเขาจะต้องสวดโน่นน่ะวันพรุ่งนี้น่ะ โอ้ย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 
ต่อไปต่อไปนะ
ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องนี่ก็ได้ ตัวธรรมดานี่แหละ
เดี๋ยวจะถามเจ๊มอนกับแม่นางเหนียวอ่ะเพราะว่าไอ้ ช่อฟ้าน่าจะมีเจ๊มอนแม่นางเหนียว แล้วก็ <coughs> ใครอีกอ่ะแล้วแม่วันธนาแล้วก็ น้องสาวแกพี่ยุ้ย เออพี่ยุ้ย สามสี่คนเนี่ยที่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 เอ่อ จ่ายเป็นหลักนะเออพี่ พี่น้อยเออพี่น้อยพี่นงทางอยู่อเมริกาโน่นแหละ เออ เดี๋ยวเราต้องเดี๋ยวเราเราจะเขียนให้เขาอยู่ โอ้ปลาใหญ่จริงนะยายยายปลาใหญ่ๆมาอยู่ทางโน้นนะยาย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มันเริ่มมาแล้วเนี่ยมัน มันมันเริ่มมาหลายตัวแล้วเนี่ย
เออ พอมันเห็นตัวเล็กตัวน้อยกินนะตัวใหญ่ก็อยากกินด้วย
เออเนี่ยแต่มันอยู่ข้างนี้เยอะเลยไหม
เออ
ข้างนี้ไม่มาเนี่ยเนี่ยข้างนี้มันตอมมันเต็มเลย
เออ
แสดงว่าข้างนี้หนังกำพร้าเยอะ
<laughs>
อ่ะ
โอ้ย
มันจะมาต่อกินหนังกำพร้าเหรอ
เออ นั่นน่ะตรงหัวแม่โป้งอ่ะหนังมันจะเยอะหน่อยนะ
โอ้ย
เนี่ยเห็นไหมเยอะเลย
โอ้ยมันตัวมันเริ่มใหญ่ขึ้นไหมยาย
เออตอนนี้ตอนนี้เยอะเลยอ่ะ
ตรงตรงนี้เยอะเลยนะมันมากินกระดูกหมู
อ๋อ
เออ เนี่ยตอนติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักติ๊กติ๊ก
เนี่ยฮะตรงนี้ครับ ปลาปลาเยอะนะครับปลาตัวใหญ่ๆก็มีตัวเล็กก็มีนะฮะ
โอ้โหเล่นต่อ
นี่นะ
ข้างในน่าจะตัวใหญ่ หนังเยอะ
โอ้ข้างล่างเลยใหญ่
เอามาย่างได้ ไม่ลอยมีคนจับมาย่างมีคนก่อไฟ
เหรอ
ไม่ใช่เขาก็มาทำกินน่ะเขาเขาห้ามจับ
อ๋อไม่ใช่
นะเดี๋ยว
เขาอนุรักษ์ ทำไมอนุรักษ์มันจะมีเหลืออยู่งี้เหรอ
ไม่รู้ว่าผมที่ว่ามาจับมาตกปลา
ก็ช้อนดิ นึกว่าช้อนไปได้ใช่ไหม
เขาเนี่ยเขาอนุรักษ์ไม่ให้ไม่ให้จับครับ
ไม่ได้หรอก เอาวิ่งหนีไปไหนอะ วิ่ง เนี่ยตอดติ๊กตักติ๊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 ก
อ๋อตุบตับตุบตับ
ค้าที่ขายของ
มีครับ จะซื้ออะไรอ่ะ
ซื้อสินะ
มีเยอะแยะไป
ซื้อเข็มกัด
อ๋อ ซื้อจากพี่เต๋าเหรอ
เสาเข็มจับ
โอ้โห มากันให้ลืมเลยครับทีนี้
เออมาเยอะ
โอ้โห ปลากินยาย <laughs> ปลากินยายป้อมแล้ว
เยอะเลย มาเป็นฝูงเลย
อ่ะยายยายยาย โอ้โหดูหัวดิต้นไม้เพียบเลยยายเอ้ย <laughs> หัวยายอะ
ใบไม้ร่วงใส่
ไม่ไม้เพียบเลย อ่ะสอบถามสอบถามนี่หน่อยยาย
มี
สอบถาม
มีความรู้สึกยังไง
สอบถามความรู้สึกหน่อยเป็นไง
ดีลูก
ฟินไหม ฟิน <laughs> โอเคโอเค
มีความรู้สึกดี
ขอบคุณนะครับคลิปนี้